สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้พระนะเป็นพระเลี่ยมทองคำแล้วก็เงินนะ ทั้งหมดนะคะ มียกเว้นองค์นี้นะคะ พี่นะไม่ใช่เงินนะคะ ก็ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line 095-4678770 นะคะ หรือใครจะแคปรูปเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแอดไลน์แล้วไม่เจอนะคะ หาไม่เจอนะแคปรูปเพิ่มเพื่อนนะ รายการแรกนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราก็จะเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมกล้องนิดนึงนะคะพี่นะ รายการที่1นะคะ ก็จะเป็นนะ เหรียญนะ หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบทองคำนะคะ พระหลวงพ่อกวยนะ โอ้โห อันนี้มีคราบ เหมือนคราบขี้เบ้านะพี่นะ นี่ ดำๆนะคะ อยู่เต็มพื้นผิวเหรียญเลยนะคะ ตาจมูกปากนะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองด้วยนะคะ นี่แล้วตัวหนังสือนะ ชัดเจนนะคะ นี่พระครูกวยนะคะ อายุ 73 ปีนะคะ วัดโคสิตารามนะ จังหวัดชัยนาท ตรงสังคตินะคะ มี โค้ดนะเลข 9 ด้วยนะคะ ลวดลายจีวรสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ รายการแรกนะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นทองคำแท้ทุกองค์นะ ทองนะพี่นะ ไม่บางนะคะ ไม่ใช่ทองกระดาษนะ รายการนี้เลี่ยมมาหนาหน่อยนะคะ แล้วช่วงนี้ทองแพงนะ หนูยังขายราคาเดิมอยู่นะคะ พี่นะ ยังตึงราคาไว้ให้ลูกค้าอยู่นะคะ คิดรายการแรกนะคะ 18,500 บาทนะคะ ใครสนใจนะ ก็มีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะพระครูวิราชแดงนะคะ ออกปี 03 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะ นี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มแบบนี้นะคะ พี่นะ ใครปิดพระนะคะ วันนี้หนูจะส่งให้ทุกรายการนะ แล้วก็ใครที่ดูพระหนูอยู่นะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ไม่เกิน 9 โมง หรือใครเกินกว่านั้นนะ ก็ลองติดต่อมานะคะ พี่นะ เดี๋ยวเผื่อหนู พระยังอยู่กับหนูนะคะ พี่นะ ยังได้พรุ่งนี้อีก1วันนะ พระครูวิราชแดงนะคะ ออกปี 03 นะคะ รายการนี้หนูเอา 19,000 บาทนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงเช้านะก่อน 8 โมงก็ดีนะพี่นะ เพราะว่าหนูจะได้เก็บพระไว้ให้ทันนะ เดี๋ยวมีคนมาเหมาที่บ้านนะคะ ท้าวเวสนะคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งพระอาจารย์นะคะ ที่หนูศรัทธานะ ก็จริงๆศรัทธา ทุกองค์นะคะ เพราะว่าเราทำมาค้าขายอยู่กับพระนะ หนูก็เวลาสวดมนต์หรือว่าทำบุญนะ หนูก็จะให้ลูกค้า FC หนู แล้วก็จะให้แบบครูบาอาจารย์ด้วยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 15,000 บาทนะคะ 15,000 บาทนะ เป็นงานะคะพี่นะ ต่อไปนี้งาหนูขออนุญาตใช้คำว่างอนะ เผื่อ YouTube แบนนะคะ นี่ เป็นงอแกะนะคะงอแกะนะถ้าใครเป็น FC หนูนะต้องเข้าใจนะคะว่าต่อไปนี้หนูจะพูดว่างอแกะนะพี่นะ 15,000 บาทนะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระพุทธนั่งสิงห์นะคะพระพุทธนั่งสิงห์นะ กรอบทองนะคะเป็นคอเต่านะคะ พระพุทธนั่งสิงห์นะเอา 16,000 บาทนะคะรายการนี้เป็นงอแกะเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหแกะได้สวยงามมากเลยนะคะพี่นะพุทธศิลป์นะสวยนะงาแกะฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะเหรียญนะเจ้าสัวนะคะอันนี้เป็นงอเหมือนกันนะพี่นะหูงอแกะนะฉ่ำชัดเจนมากนะสวยจริงๆนะคะองค์นี้นะเจ้าสัวนะคะใครครอบครองนะพี่นะอำนาจโชคลาภบารมีนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะมีกินมีใช้นะพี่นะเจ้าสัวนะนี่ ร่ำรวยเงินทองนะคะหูงอแกะฉ่ำๆนะเป็นแกะมือนะพี่นะพุทธศิลป์สวยงามนะคะรายการนี้เหรียญ เป็นงอแกะเจ้าสัวนะคะเอา 17,000 บาทนะสวยมากโดยองค์นี้นะนี่อยากให้พี่ๆ FC หนูนะคะได้รับชมนะคะแล้วก็ซื้อไปนะพี่นะสวยจริงนะคะองค์นี้นะนี่ด้านหลังนะคะเราจะเห็นว่ามีรอยจานด้วยนะคะ อันนี้ถ้าได้ยินเสียงน้องเหมียวระหว่างไลฟ์ต้องขอประทานอภัยนะพี่นะ คุณแม่ มาคลอดไว้นะแม่น้องมาคลอดไว้นะพี่นะ คลอดไว้2ตัวนะเราเปิดบ้านก็กลางคืนมาเอาไปตัวเดียวอีกคืนนึงไม่มาเอาเลยนะตัวนี้นะพี่นะแมวเพิ่งได้ประมาณ11วันนะ หนูรับเลี้ยงเขาได้ตั้งแต่ประมาณเขาน่าจะประมาณ 3-4 วันนะพี่นะตอนนี้ก็อยู่กับหนูหลายวันแล้วป้อนนมแพะเอาเนาะ เอาเป็นว่าลูกค้าซื้อพระก็ช่วยค่านมแพะนะพี่นะได้บุญด้วยนะคะได้บุญด้วยเงินเอาไปซื้อนมแพะป้อนแมวนะคะเลี้ยงแมวจรกันนะคะพี่นะเราจะได้มีโชคมีลาภเนาะเขาให้คุณเราก็เมตตาเนาะเมตตากันถือว่าเป็นสัตว์ร่วมโลกนะเราเป็นมนุษย์นะสัตว์ประเสริฐแต่ว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเราก็ เมตตาเขาเนาะพี่เนาะ นอกเรื่องไปแล้วนะคะน้องยุ้ยเล่าสู่กันฟังนะคะเล่าสู่กันฟังนะแต่หนูต้องขอประทานอภัยนะเสียงเหมียวเหมียวนะตลอดนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะหลวงปู่ทวดนะคะเป็นงอแกะเช่นเดียวกันนะคะนี่หลวงปู่ทวดนะคะน้องยุ้ยเอา 22,000นะคะหลวงปู่ทวดนะนี่ เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะทองนะไม่ใช่ทองกระดาษนะพี่นะหนาหน่อยนะคะห่วงก็ใหญ่หน่อยนะคะห่วงใหญ่หน่อยนะ คือเขาจะให้หนูอุ้มนะหนูป้อนนมเสร็จแล้วนะเขาจะให้หนูอุ้มนะเราต้องทำงานนะ ต้องขอประทานอภัยนะคะหลวงปู่ทวดนะคะงอแกะนะคะก็เป็น 22,000 บาทนะคะนี่สวยนะพุทธศิลป์นะแกะมือนะคะงอแกะนี่ฉ่ำเหมือนเทียนไข่เลยนะพี่นะ เนื้อฉ่ำวาวนะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นชูชกนะคะนี่ชูชกใครบูชาชูชกนะพี่นะขอโชคขอลาภนะคะชูชกนี่องค์ใหญ่หน่อยนะคะเอา 30,000 บาทนะคะ เลี่ยมกรอบทองคำนะคะ เป็นงอแกะเช่นเดียวกันนะคะนี่ งาแกะชูชกนะคะงอแกะชูชกนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ หลวงพ่อหอมนะคะเป็นงอเหมือนกันนะคะหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะคะสิงตาแดงนะตาพลอยนะนี่ สิงหลวงพ่อหอมนะคะรายการนี้นะยกขาขึ้นนะเหมือนตะปบเหยื่อนะคะ รายการนี้นะคะหนูเอา 25,000 บาทนะคะเป็นงอแกะนะเนื้อฉ่ำวาวแบบนี้นะคะแล้วก็ เป็นสิงนะคะตาแดงนะถึงตาแดงนะตาพลอยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อทองสุขนะคะ เป็นด้านหลังนะคะมีตะกรุดทองคำนะพระเป็นเนื้อเงินนะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะตะกรุดทองคำด้านหลังนะคะก็ 20,000 บาทนะคะรายการนี้เอา 20,000 นะพี่นะเหรียญคมๆชัดลึกสวยแบบนี้นะคะพี่ ทองนะคะนี่เป็นทองนะไม่บางนะคะอย่างที่หนูบอกนะห่วงหนาหน่อยนะคะพี่นะนี่มีข้างนะคะมีพ่อข้างอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็ตะกรุดทองคำนะคะนี่ หลวงพ่อทองสุขนะอันนี้ลดให้นะคะจัดโปรให้นะคะปกตินะหนูต้องขาย 20,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นพระเลี่ยมกรอบทองคำแล้วก็เนื้อเงินด้วยนะวันนี้เอาเพียงแค่ 20,000 บาทนะคะก็จัดโปรให้ลูกค้านะบางรายการนะคะก็มีอย่างที่บอกนะที่หนูจัดโปรให้ก็คือจัดโปรให้จริงๆแล้วก็ราคานี้ก็จะให้ในคลิปนั้นคลิปเดียวนะคะพี่นะปกติเราก็จะขายราคาแรงกว่านั้นนะคะบางทีเราก็ต้องการเงินมาหมุนเนาะหมุน รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะแล้วก็เป็นพระหน้ากากทองคำนะคะลงยานะลงยาด้วยแล้วก็ตรงหน้ากากเนี่ยเป็นทองคำแท้นะคะพี่นะหลวงพ่อคงนะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้นะคะรายการนี้หนูเอา 28,000 บาทนะคะ 28,000 บาทนะ นี่นะคะห่วงหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ขอโทษนะคะเป็นหลวงพ่อคงนะ วัดซำป่างามนะพี่นะวัดซำป่างามนะฉะเชิงเทรานะคะไม่ใช่วัดบางกระพร้อมนะคะ ด้านหลังเป็นยันสีแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงปู่ทิมนะคะเนื้อเงินลงยานะคะแล้วก็ ตรงพระนะคะเป็นหน้ากากทองคำนะคะเลี่ยมทองนะคะแบบคอเต่านะรายการนี้เอา 32,000 นะคะพี่นะ 32,000 นะ ราคาหน่วยแจ้งไว้ทุกองค์นะคะ นี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะตัวพระนะเป็นเนื้อทองเป็นเนื้อเงินนะคะขอโทษนะเป็นเนื้อเงินนะแล้วก็เลี่ยมกรอบทองคำนะคะแล้วก็ลงยานะด้านหน้าอย่างที่บอกนะคะว่าเราจะเห็นว่าเป็นหน้ากากทองคำนะคะเอา 30,000 บาท32,000 บาทนะคะรายการนี้นะรายการถัดมานะคะเป็นมเหสวนนะคะมเหสวนนะ เอา 18,000 บาทนะคะพระมเหสวนนะเลี่ยมกรอบทองคำนะพิมพ์ลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะพระสายสุพรรณบุรีนะคะ สวยนะองค์นี้นะคะรายการถัดมานะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหนุมานนะคะหนุมานนั่งชันเข่านะคะก็จะมี เข่าด้านซ้ายนะคะตั้งขึ้นนะด้านขวานะคะราบลงกับพื้นนะคะพี่นะก็คนละพิมพ์กับ ปกติที่หนูไลฟ์นะคะอันนี้ หนุมานนั่งชันเข่านะคะ ไม้แกะนะคะพุทธศิลป์สวยงามนะคะดูเก่ามากนะคะดูมีมนต์ขลังนะนี่ เอา 19,000 บาทนะคะสำหรับรายการนี้เอา 19,000 บาทนะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้ด้วยนะคะ นี่พุทธศิลป์สวยงามนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะเลี่ยมด้วยเนื้อเงินทั้งหมดนะคะอันนี้รายการนี้แพะหลวงพ่ออ่ำนะคะ เอา 5,000 นะคะพี่นะเอา 5,000 นะได้คู่เลยนะคะแล้วก็ห่วงนะมี3ห่วงนะคะแพะหลวงพ่ออ่ำนะ นี่ เป็นงอแกะนะคะงอคืองานะพี่นะเป็นงาแกะนะนี่3ห่วงแบบนี้นะคะเอา 5,000 บาทนะได้ถึง2รายการนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยมนะคะนี่น่าจะเป็นพิมพ์นิยม B นะพี่นะโอ้โหคราบขี้เบ้าเต็มไปหมดเลยนะคะรายการนี้เอา 4,500 บาทนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะตรงสังคติเราจะเห็นว่า นี่สวยงามนะอันนี้ราคานี้ไม่ต้องต่อแล้วนะพี่นะอันนี้คือองค์นี้จัดโปรให้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีคราบขี้เบ้านะ นี่ แล้วอยู่ในกรอบนะคะ นี่เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านหลังนะเราจะเห็นว่ามีสาแดงนะคะแล้วก็สนิมเขียวขึ้นนะคะอยู่เต็มองค์พระนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะคะ หน้ากากทองคำนะคะหน้ากาก ขอโทษนะคะเนื้อกระไหลทองนะไม่ใช่หน้ากากทองคำนะเนื้อกระไหลทองด้านหลังนะเราจะเห็นว่ามีรอยจานนะคะแล้วก็กรอบนะคะเลี่ยมกรอบไว้สวยงามนะคะ รายการนี้เอา 4,000 นะคะพี่คะเอา 4,000 นะนี่ เลี่ยมกรอบทองยกซุ้มให้ด้วยนะคะ หลวงพ่ออีนะคะนี่เป็นหน้ากากทองคำติดคำว่าหน้ากากทองคำนะกระไหลทองนะพี่นะกระไหลทองนะคะหน้าพระสวยๆนะคะเอา 4,000 บาทเช่นกันนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะหลวงพ่ออีนะวัดสัตหีบนะคะ เหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะ ถ้าพูดผิดขอประทานอภัยนะคะ เอา 4,000 บาทนะคะรายการนี้นะรายการถัดมานะคะเป็นเหรียญพระครูวิราชแดงนะคะนี่เป็นเงินนะคะ กรอบเป็นเงินนะแล้วก็ เหรียญนะคะ นี่เรามาดูเหรียญนะสวยงามชัดเจนนะคะ รายการนี้เอา 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทนะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเอา 4,000 นะคะรายการนี้เป็น หน้าพระนะคะ กระไหลทองนะกระไหลทองนะเลี่ยมกรอบเงินนะคะ นี่เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ เอา 4,000 บาทนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะเอา 4,000 เช่นเดียวกันนะคะหน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะนี่เหรียญพิมพ์ชัดๆลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้เอา 3,500 บาทนะคะหลวงปู่โต๊ะนะนี่หลังยัน8นะคะ เป็นเหรียญหน้าพระกระไหลทองเช่นเดียวกันนะคะเอา 3,500 บาทนะองค์นี้ก็ถือว่าเป็นจัดโปรให้ลูกค้านะคะพี่นะ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็จะเป็นชินราชอินโดจีนนะคะ เป็นเนื้อทองนะพี่นะ เป็นเนื้อทองนะ ไม่ใช่ทองคำแท้นะพี่นะนี่ ชินราชอินโดจีนนะคะ องค์นี้เอา 2,000 นะคะพี่นะ ใครสนใจนะก็ add ไลน์นะ หรือโทรมาหรือใครมีไลน์อยู่แล้วนะคะ ก็แคปรูปนะ แล้วก็ส่ง รายการพระพร้อมราคามาให้หนูด้วยนะ บางทีหนูก็ลืมนะคะพี่นะก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะ เราจะได้ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ปิดพระรวดเร็วนะ ก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 095-4678770 สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ